ลืมบอก
สวัสดีครับผม พบพ้อกับ FC พลังเงียบของเราครับพี่น้อง มื้อนี้วันที่ 23 เดือนมีนา 2567 ครับพี่น้อง ออกมาแล้วครับ ทีเซอร์ของพ่อกานต์ชัยพี่น้อง ภาชนะใดใจดำ ทีเซอร์ออกมาแล้วครับพี่น้อง
ออกแล้วบ่มื้อใด
โอ้ย ยอดการดู 57,000 นะพี่น้อง 7 ชั่วโมงผ่านไป
ว่าออกแล้วบ่ออกมื้อนี้บ่
ออกวันที่ 26 ทีเซอร์ 58 วิพี่น้อง ยอดวิวคนเบิ่ง 60,000 แล้วพี่น้อง หมื่นคอมเมนต์ หมื่นกว่าความคิดเห็น นี่ผมก็ถืกใจครับ
อันนี้เพลงผู้ใดพ่อกานต์ชัย
เพลงพ่อกานต์ชัย ม่วนอยู่เลยพี่น้อง คำคล้องจองดีไหมผมว่า ขนาดทีเซอร์ก็ได้ เอาแล้วพี่น้องวันนี้ FC พลังเงียบ พลังมืด พลังหมดทั้งหลายครับ พร้อมใจกันนะพี่น้อง ของพ่อกานต์ชัยครับ ต้องเต็มที่ครับพี่น้อง พ่อกานต์ชัยนี่ก็เป็นพ่อที่ฮักน้องอุ๋งอิ๋งอีกคนหนึ่งที่สุดกันครับ เพราะฉะนั้นเป็นหน้าที่ของ FC พลังเงียบครับพี่น้อง ดันเพลงพ่อกานต์ชัยเต็มที่ครับ หนึ่งมาแรงเท่านั้นพี่น้องเฮา หนึ่งมาแรงเท่านั้นครับ ฟังแต่ทีเซอร์ก็รู้แล้วพี่น้องว่าเพลงม่วนนี่ เพลงสิม่วนบ่ม่วน ฟังทีเซอร์น้อยๆก็รู้แล้วว่าม่วนครับ รู้เลยว่าม่วนนี่ แต่ว่าคำคล้องจองกัน เอา 1 วัน 1 ล้านวิวไปเลยยังพี่น้องเฮา ใส่กันคนละไม้มือครับ ทำเพื่อพ่อกานต์ชัยครับพี่น้อง พ่อกานต์ชัยเพิ่นก็ทำเพื่อลูกสาวเพิ่นเต็มที่ เฮาก็ต้องทำเพื่อเพิ่นคือกันครับ FC พลังเงียบครับ บ่ให้หน้าล้าแน่นอนพี่น้อง ไอ้หนึ่งมาแรงได้แน่นอนครับ ลุ้น 1 ล้านวิวพี่น้อง 1 วันนะ ฟิตร่างกายพี่น้อง มื้อนี้วันที่ 23 อีก 3 มื้อครับ มื้อนี้บ่ต้องนับดอกพี่น้อง สิหมดแล้ว เหลืออีก 2 มื้อ เอาได้น้องอุ๋งอิ๋งได้ทอง 3 บาทเด้ ติดหนึ่งมาแรง พ่อกานต์ชัยซื้อให้
เพราะว่าบ่
แม่น ลาวบอกไว้แล้ว เราสิได้พวงมาลัย 10,000 พร้อม จากบ้านฮักนั่น พยาบาลหมู่ 0 แต่ว่าตอนนี้ FC พลังเงียบเอาเพลงไอ้ชีวิตเมียเช่าอิหยังนั่น ที่น้องอุ๋งอิ๋งคอฟเวอร์มาร้อง เอาออกจากสมองไว้พี่น้อง ออกจากหัวไว้ครับตอนนี้ ม่วนแฮงครับ ยายแหลมก็ม่วนครับพี่น้อง น้องอุ๋งอิ๋งมาร้อง
เสียงห่าว
เสียง
เสียงห่าวดี
เสียงห่าว เสียงฮ้องเลยพี่น้อง ก็เลยม่วนเลย
เสียงยี่แหลมร้องยี่แหลมร้องกัน ฮาว
คนเต้นยับเลยพี่น้องหน้าเวทีโอ้ยยายแหลมเวอร์ชันน้องอุ๋งอิ๋งแต่ผมมักเมียเช่า ชีวิตเมียเช่านี่ fever ครับตอนนี้ กระแส fever คือบูมขึ้นมาเลยครับเพลงนี้ สุดยอด EP 2 EP บางหันที่บอสโจเฮ็ดกลุ่มปิดเนี่ยถือว่าประสบความสำเร็จ อย่างมากมายเลยครับพี่น้อง พ่อลูกคู่บุญน่ะ story อุ๋งอิ๋งน่ะถือว่าประสบความสำเร็จแบบ สุดยอดเลยประสบความสำเร็จดีๆครับพี่น้องอันนี้บ่ได้อวยหรือว่าบ่ได้หยังนะครับ เบิ่งจากยอดวิวก็รู้พี่น้อง ประสบความสำเร็จอีหลีครับ เบิ่งจากยอดคนเว้าถึงปากต่อปากนี่ก็รู้เลยพี่น้องประสบความสำเร็จ หลักฐานมันชัดเจนหลักฐานมันทนโท่นะพี่น้อง มันคิดได้จั่งใดเนาะ แล้วก็มันกระชับปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บทั้งการเล่น การร้องการรำแล้วมีร้องพร้อมมันกระชับไหมพี่น้อง เฮ็ดให้เราบ่เบื่อนะเวลาเราเบิ่งคลิปเห็นบ่เป็นชั่วโมงแป๊บเดียวเองเห็นบ่ เบิ่งคลิป story อุ๋งอิ๋งชั่วโมงหนึ่งเห็นบ่แป๊บเดียว มันบ่เบื่อนะพี่น้องมันแบบต่อเนื่องแล้วก็แบบกระชับปั๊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 บมีร้องเพลง มีแสดงมีเว้า มีฉากตลกเข้ามาแจม มันก็เลยเฮ็ดให้เราบ่เบื่อนะพี่น้องมันรวมอยู่ทุกอรรถรสในหั้นนะพี่น้อง ในคลิปอะนะ ใน story มันก็เลยเฮ็ดให้เราบ่เบื่อบ่เซ็งอะพี่น้องเบิ่งแล้วมันก็สนุกสนาน เพลิดเพลินไปนำนะครับ ได้ feel ไปนำนะบัดนี้เสียงน้องอุ๋งอิ๋งก็ม่วนบัดนี้ เมียเช่าขึ้นมาโอ้ยเสียงคนลือนี่พี่น้อง สุดยอดเลย ขอให้เสียงคนลือขึ้นมานะครับขนลุกแล้วครับพี่น้อง ผมก็เบิ่ง สารภาพมาโลดพี่น้องผู้ใดเบิ่งเกินกว่า5รอบครับ ผมเบิ่งเกิน5รอบแล้วพี่น้อง EP ที่ว่า story อุ๋งอิ๋งอะครับ ว่างบ่ได้ก็ต้องเบิ่งพี่น้อง ขนาด EP หนึ่งอะเกือบ50นาทีพี่น้อง40นาทีเห็นบ่2 EP มันปล่อยมาให้เบิ่งเห็นบ่ เบิ่งบ่ต่ำกว่า5รอบแล้วผม ผู้ใดเบิ่งเกิน5รอบครับสารภาพมาโลดพี่น้อง มันม่วนนะพี่น้องมันได้อรรถรส ในการรับชมมันแบบมีทั้งฉากตลกฉากเว้ากัน แล้วก็ร้องเพลง มีครบในหั้นนะพี่น้องมันต่อแล้วมันกระชับบ่ได้เยินเย้อ บ่ได้ลากบ่ได้หยัง กระชับภายใน50นาทีที่เราเบิ่งคลิปนั้น เราเพลินไปนำเลยพี่น้อง เพลินม่วนไปนำเลยครับ
เออ
นี่ก็ถือว่าเป็นความประสบความสำเร็จแล้วครับพี่น้องบัดนี้แล้วก็มีอีกแล้วพี่น้องนี่ บอสโจเพิ่นเฮ็ดอีกแล้วเด้ครับนี่
เออ
กลุ่มปิดนี่เดือนนี่แหละเมษานี่ละต่อเนื่องเมษานี่ละ story อุ๋งอิ๋งนี่ละ ทนบ่ไหวครับบอสโจ ต้องเฮ็ดแล้วครับเพราะว่ากระแสมาแรงซะเหลือเกิน อยู่ไว้แล้วครับต้องคิดเร็วทำเร็วแล้วครับบอสโจเพิ่นว่า ตีเลขก็ตีตอนร้อนๆนี่แหละครับ เพลงก็มาแรงครับเมียเช่าเวอร์ชันน้องอุ๋งอิ๋ง แล้วก็โชว์ story ก็มาแรงกระแสก็ดีปังกันบอสโจเพิ่นคิดเร็วทำเร็วครับพี่น้องต่อเนื่องมาเลยบัดนี้เดือนเมษา8ถึง9มื้อพุ่นครับบัดนี้ แต่คือเก่าครับไล่กลุ่มปิดครับ เอาบ่อยู่แล้วครับเพลงนี้ครับ ชีวิตเมียเช่าเวอร์ชันน้องอุ๋งอิ๋งครับ บัดนี้เอาบ่อยู่แล้วพี่น้อง ผู้ใดเอาไปลงในเพจ ในติ๊กต็อก ในหยังก็ โอ้ย ล้านวิว 2 ล้านวิวหมดเลย แต่ผมยังมักเนาะ เอาออกจากหัวบ่ได้ตอนนี้ คิดนำแต่เพลงชีวิตเมียเช่าน้องอุ๋งอิ๋งเนี่ย ฮ่อมๆ อยู่ในสมอง จักสิเอาออกจากสมองจั่งใดพี่น้อง เอาออกบ่ได้เลยครับ บอกวิธีนะพี่น้อง สิเอาออกจั่งใด <laughs> เอาออกบ่ได้ คิดหยังบ่ได้เลยตอนนี้ คิดหยังบ่ออกเลยพี่น้อง คิดออกแต่ไอ้ชีวิตเมียเช่าสไตล์เวอร์ชันน้องอุ๋งอิ๋งอย่างเดียวตอนนี้สมอง เตะตะกร้อยังเตะบ่ได้พี่น้อง คิดท่าบ่ออกเลยตอนนี้ ในสมองมีอย่างเดียวเลยตอนนี้ เอาออกจากหัวบ่ได้เลยครับ แล้ววันที่ 30 อย่าลืมนะพี่น้อง ผู้บ่าวคนแรกครับ เพลงใหม่น้องอุ๋งอิ๋งครับ ซิงเกิลใหม่ล่าสุดเนี่ย สิออกวันที่ 30 เดือนมีนานี่แหละครับ เพิ่นเลื่อนลงมาพี่น้อง ที่แรกมัน 1 เมษา วันนี้เลื่อนลงมาที่ 30 มีนาคม 1 มาแรงคือเก่าพี่น้อง 1 วัน 1 ล้านวิวคือเก่าแหละครับ เอฟซีพลังเงียบพร้อมดันพร้อมแชร์ ถล่มแชร์ ถล่มเม้น ถล่มทุกอย่างครับพี่น้อง คือเก่าครับ มื้อนี้น้องอุ๋งอิ๋งมาร้องเพลงนี้ โอ้ย ยังสิดังคักมื้อนี้น้องอุ๋งอิ๋ง เพลงชีวิตเมียเช่านี่ ยังดังอยู่แล้ว ยังดังอีกน้องอุ๋งอิ๋ง คนก็ติดใจครับเพลงนี้ครับ แต่เมียผมยังว่าม่วนครับ เพลงยายแหลมกับเพลงชีวิตเมียเช่า เสียงน้องอุ๋งอิ๋งอะ กระแทก กระแทกตับพี่น้อง กระแทกตับ กระแทกใจครับ เอาออกจากสมองไว้ครับตอนนี้พี่น้อง ฮ่อมๆ อยู่ในสมองตอนนี้ มื้อนี้สาวน้อยเพชรบ้านแพงน้องอุ๋งอิ๋งทำการแสดงอยู่นะครับ ทางบุรีรัมย์นะพี่น้องมื้อนี้ มื้อคืนอยู่ร้อยเอ็ดครับ มื้อนี้ก็อยู่แถวบุรีรัมย์ครับ อีสานใต้ครับ ร้อยเอ็ดนี่สิเป็นร้อยเอ็ดเพชรบ้านแพงเลยพี่น้อง โอ้ งานหลายดีเนาะ คิวร้อยเอ็ดก็ได้ บุรีรัมย์นี่ ร้อยเอ็ดบุรีรัมย์นี่ก็ถือว่าหลายเด้อครับ ช่วงนี้เนาะ ได้ยินอยู่สองจังหวัดนี่แหละช่วงนี้ ครับ สำหรับท้ายคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ครับพี่น้อง ท้ายคลิปก็ขอให้พ่อแม่ FC ของน้องอุ๋งอิ๋งสุขภาพร่างกายแข็งแรงครับเด้อ ร่ำๆ รวยๆ สวัสดีครับผม